เราเบิ่งเนื้อันซูมดปคนใหญเลยปีนาเราอน้ะเราเ่งนื้อบอาเนื้อยแล้วีสามในกาดูนาฬิกาถ้ากันมาเอาันี้เดีพี่น้องสิ้นสินสดสดสินคุยคุณจะเบิ่งเครื่องไมมาเท่เอเด้มันเสิดเรื่องอลยไ่หลุดกินหนึ่งคนคงฆ่าสัตว์หลังตลาดเตยน ใส่เขายังบอดเออน้เลยก็ต <s girlfriend> ัดยอนตัเคนกูดเลยนั้นนายอยกได้ตับวส่วนในเพชรมาพ่าบอยากมาอยากนอนตักระปออนี้บอจอยากใส่อันนี้ใส่อนตันันน่มั่มตัวนี้เนาะ Mam tắp bot. Thằng nào xăm lệ mù. Cả đủ nó là cái hệt tàu nằm phơ được sẽ... đủ này. Ông để tít nhầm đấy. Ủa hoa chai hay con này đưa, xì ôn hải. โจ้นะคีเราอ่ะสีสีเมื่อนี่เก็บเป็นหลานไม่ใครได้กินกน้ำหนักก<ะ>ันใส่ใส่นัลนสองโลแยกถุงละโลได้แหละนี่ยบอกใส่ใส่สองโลแยกถุงลโลบาชีสีลาร์บเนี่ยบอสจะอจั่งส,สีลาบเนี่ยบอสเน้นตับโลนึงแขวแต่สีน บาดเอาแต่ซ <se> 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 ีนล <se> ้วนโล้หนึ่งบาดกระดูสารเมาแสนดีคือกระตุกปวดนะนะเอาสุดลาบมาโล้หนึ่งของข่อยค่ะแล้วก็สารลอยแล้วก็ซีนล้วนนะล้หนึ่งแล้วก็กระดูกสามล้วนใส่ก่อนกระดูกกระดูสามลแวนใส่เขาไปเสื่อกระดูสามลแวนกันเลย อ่าพี่น้อง <S <S มาเลยสิ่งสดๆเฮาแซนหาเด็กก้อนนี่พี่น้องก้อนนีแซนหาไปเอ้าอยู่โล่งขาเลยลงเสื้อเลยพี่น้องเลยก้อนนี่แซนหา,อา,อาสีซอยแล้วก็สีพัดลูกขยากกินพัดกะเพราสิ่ลูกสาลูกชายเลยพี่น้องเอ้ยป้อนเนาะป้อนน้องก่อนเด้อหอมชวยแล้วมันสิเที่ยงเล้ว ซิ้นพัดซินพัดซินมูกล้วยจะจะเ,เห็ดจะเ,เ,เ,เข่าปิ้นเ่ย แบบแบบอืมกินแบบนี้ไม่ด้หูงเขาบรกินเผาเลยกินเาจ้าอืมเอ้ยผมกินน้ำลังเด้วผนยังคูยเพื่อนอยู่พี่น้องเอ้ยน้องกินก่อนกินกับอันนี้แหละเอ้ยจะกินอันนี้แหละ เคยกิน้ำลังก็ได้เป็นอย่างโอ้ยเหนียวก็หิวเลยเนาะไปซื้ออันหัวอาหารละมือนีไปหมู่บ้านกับพ้นตกบดมือบดเส็นไปก็ได้ พอยต้อตงป้อนเอาเด้อพี่น้องกินอิ่มไว้เพราะว่าขอยมีแนวเห็ดอันนั้นอันนี้อยู่เขากินเองจะเขาสิาาอิ่มจังน้องเบ้เบิ่งอีกป้อนซะให้เขาอิ่มกแกนะคะท่านวทาง,ทางเห็นเพื่อนเหมียนซานอาบน้ำอาบได้เห็ดอันนั้นอันนี้ใครอยากเลี้ยงลูกใครเนื้อได้ก็เลี้ยงเจ้าท่านาเลี้ยงท่นเลงลูกแต่ละบ้านนะบุคคลคือกันได้ แต่ว่าหมักสั่งสอนกันนะพี่น้องเนาะต้องเห็ดแบบนี้เด้อแบบนี้เยอแบบนี้เด้อแบบนี้ฮะมึงต้องบอกลูกมึงแบบนี้แบบนี้แบบนี้เด้อะแบบแบบี่นะ่ะหมักสั่งสอนกันที่ที่ยิ่งนะเลี้ยงแบบเดียวกันดอกก็เปดิดมาเลี้ยงน้ำดอก,กพี่ซะแต่ว่าหมากักหมักบอกนะ ทำมาเลี้ยงนั่บอกกระโบ,บอะไรโตเต้นหน่อยจะยังอ่ะเอ็มบอมนาเต้นหน้อยจนใหญ่เ,เขาแบไปเลี้ยงเขาไปเลี้ยงลูกเขาในมุมของั้นบางทีอ่ะบอกเธอหนึ่งเหรอเออก้าอ่ะเออโบแมนเนาะเขาบอก,กบไปตามเฮาเราหยุดเขาเลี้ยงไปเลี้ยงมาจากเด็กปก,กติกลายเป็นเด็กเออเป็น,นอะไรกันอยาลูก้กับเจ้าแม่หลวงมณฑ แทงคุกขาขาเขาลูกเขาฉันซัเอาบนสันสันั่นตาบอดกับลูกเขาหูหน้กับลูกเขาปากตกลูกเขาเอา่ะอ่ะอะทำไงถงะหยลยงนู่นหมักป้อนคุณเจา้าจะงไงคนหมักป้อน

หมูมันเราเป็นหลายตาันนตงนี่น้องมีแต่ในกล้องเราบาเบาๆเนาะนเริ่มเบ่าแน่แล้วค่อยๆไปบาไปบนนะเริ่มแน่แล้วพี่น้องก็เริ่มออกถั่ลคำถั่ลคำแล้วเแล้วก็กินเที่ยงไปเีาเข่าโรงเรียนเวลาแม่ถา,ามนั่นถามนี่ก็คอยรู้เรื่องในเวลาไปโรงเรียนเวลาครูถามนั่นเวลาเราปวดขี่ปวดเนื้อเราจังบอกในครูได้จังบอกแพงปคนไดข่าจ้างใคร เพิ่นบอกยังบ่ได้เลยเอาไปนี่ก็ค่าจ้างมันก็แพงข่อยกําลังก็บ่ถึงนมนต์ราคานึงอีกได้ได้เมียนเียเี่ยวเาเด็กน้อยบ่ฮู้เรื่องบ่นําเขาไปคังไว้ในห้องสีเหลี่ยมบ่ได้เอามาลิอีหยังเลยเด็กน้อยาเป็นดแล่นอลิน่นอ กินกินเนื้อสดๆนดดี่ยวตั้งแต่สามโมงจะพากันรับกันนอนจะกินน้ำเือนมัเราไปเอาน้ำเองเหน็นมเลยนี่เราไปเอาน้ำเองเห็นมัน้ยแล้วก็หุงบอน้ำเย็นน้ำห่อนได้เห็นมักดเองเห็นมัน้ย ừ kéo khéo kéo khéo luôn ma bà đi má má kính to ờ má kín to ừ kín, tổ, kín ừ, ừ. ừ. ตุ้งใ่เมักขัวสิ้นะหัวสิงัวนี่ลามักสินงินะลูกเนาะปกลามักินเบดเลยไปจงให้เออยัวเอม่เนาะเออยกะอันบดกะดสนงกั้ตนก้อนมักไงยุดนี่จะไปยิบหัน kiến gốc thầu không chắc bột con anh em nè thật con này ngoài được phụ ạ đẹp thì ngồi cho kênh Ghiền Để không อ่าสิบกินเข้าแล้วแบัน,นี้ค่ะได้ยิบแน่นอนเลยได้ได้เข้าพันเบิร์นี่กินเบิร์นี่ก่อน,อนไปแล้เดี๋ยวอิ่มแล้วไปจัด อยากอิ่มแล้วขอบังละลายสือ้อคนอิ่มแล้วก็สิไปลแล้วอิ่มแลวเด้อ